โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง
อิเมสกะเรหิยะทารังอรูปิเตหิอภิปูชยามา
อิเมสกาเลหิยะทาระหังอโรปิเตอภิปูชยามา
อรุโนภันเตภะคะวาสุเจระปรินิพุตโตเป
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุโตปิ
อาชิมาชนะตานุกัมปมานาสา
อาชิมาชนะตานุกัมปมานาสา
อิเมสกะเรทุกขตะปนะกะระภูเตปริคันหาตัว
อิเมสกาเลทุกขตะปนะกะระภูเตปฏิกหาตุ
อามหากังเทคารตังหิตายาสุขายา
อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมมังนัมมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
นมยังบุตตสามกวะโตบุพาภะคะนะมะกะลังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมยังพุทธาภิทุติงกโรมาเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณะสัมปันโน
สุขโต
โลกเวโท อนุตตโรบริสัทธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาโยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพระมกังสาสมานาพระมณิงบะชังสเทวมนุสังสยัง สสิกตวาปเวเสสิโยธัมมังเดเสสิอาธิกาลยานังมัชเช
กาลยานัง
ปริโยสนกาลยานังสัทธังสัพยัญชนะเกวระปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเสสิตามังมะกวันตังอภิปุ
ชยามิ
ตามังมะกวันตังศิรสานามามิ อันตมยังธัมมาปิตุติงกโรมาเส โยโสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยเห ตามังธัมมังอภิปูชยามิตามัง ศิรสานามามิ อันตมยังสังฆาปิตุติงกโรมาเส โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาว
กสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะ
โตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริการณิโย อนุตตรังปุญญา
เกตัง
โลกัสสะตามังสังฆังอภิปูชยามิตามัง
สังฆัง
ศิรสานามามิ อันตมยังรัตนตยปนมกาทายโยอาเจวะสังเวกบริกิตานาปาทัญจาพนามาเส พุทโธสุสุโธกรุณามหนโว โยจันตสุตปรยานโรจโน โรกัสสะปะปุปกิเลส ตะโก วันทามิพุทธังอามาทะเรนตังธัมโมปฏิโป
วิยต
สัสตุโน โยมะขะปะกามะทะเพทะปินนโก โรกุตโรโย
จันตัน
ทิปโน วันทามิธัมมังอามาทะเรนตังสังโฆสุเขตาพยาน
ติเกต
สันติโต โยทิทาสันโตสุขตานุโพธโกโลลปะหิโนอริโย
สุเวทัส
โส วันทามิสังฆังอามาทะเรนตังอิเจวะเมกันตาภิปูชนายกังวาตุตยังวันทยตาภิสังกตังปุญญังมายายังมะมะสาปุปัตวามาหุนตุเวตัสสะปะภา
วสิ
ทิยาเยนะตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมจะเทสิโตนิยา
นิโก
อุปาสามิโกปรินิพานิโกสัมโพธคามิสุขตปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชนามาชาติเมนุกาจารา
ปิทุกขมรณัมปิ
ทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขังอภิเยสัมปโยโกนุโคปิเยวิปโยโกนุโคยัมปิชังนาราปฏิ
ตังปิ
ทุกขังสังหิเตนะปัจจุปทานาคันธาทุกขาสายทิทังรูปุปทานาคันโท เวทานุ
ปาทานา
คันโทสัญญูปาทานาคันโทสังขารุปาทานาคันโทวิญญาณุปาทานาคันโทเยสังปริยายาธารมโน
โสภะ
วาเอวังวาหุรังสาวกเกวิเนติ เอวังวะคาจปนัสสะภะคะวะโตสาวก
เกสุ
อุสาสเนวะหุระภวตเต รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขารา
อนิจจา
วิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยังโอตินามหาชาริยาชรามรเนนะโสเกปริเทเวตุ
เกโตมา
นาเสอุปยาเสหิโดโกตินังดุขปริตังอาเปวนามิมัสสเกวรัสสะทุกขากันทัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ จิระปรินิพุตัง
พุทธังปิตังภะคะวันตังอุทิสาระหันตังสัมมาสัมพุทธัง
พุทธิสารันตังสัมมาสัมพุทธังสัทธาคารสมานาคาริยังปปจิตาตาสามิงภ
วะนาคาริโยปะภะมิตังตาสมิภะคะวันติพมจริยังจรามาภิกุณังสิกาสชีวสมาปันนาตังโนพมจริยังอิมาสังเกวาลสะทุกขันทัสสะอันตกิริยา
ควติพมจริยังจรามาภิกุณังสิกขา สมาปนาตังโนพระมจริยังอิมัสสเกวารัสสะทุกังกันทัสสะอันตกิริยายาสังวัต
สังวัตตุต
เตอนมยังตังอนิกามยเวคณาปาทังปนามาเส
ิ
ปาติสังฆโยนิโสจิวรัง
ปฏิสังฆโยนิโสจิวรังปฏิเสวาม
วามิยาวะเทวสิตัสสะปฏิฆาตายาอุนัสสะปฏิฆาตายาทังสมากัสสวะดาดาปะสิริงสัพพะสัมปัสสานัง
ิ วะเทวสิตัสสะปริกันตายา อุนัสสะปริกันตายาดังสัมมากัสสวะตาตาปสิริงสัมปสัมปัสสนังปริกันตายา
อายายาวะเทวะหิริโกปินาปฏิสาธนาทั
อิริโกปินาปฏิจทนาทั
งปฏิสังฆโยนิโสปินาปตังปฏิเสวามิเนวะทวายานามาทายานามัน
ง อิสัง นิโสปินาปตังปฏิเสวามิ วัตวายานามันทายานามันทนายานาวิภูสนายา
นายายาวะเทวะอิมัสสกายสาทิติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพมจริยานุขายาเอเตโปรานันจเวทนังปฏิหังกาเม
วะอิมาสังกายาสันทิติยายาปนายาวิหิงสุภารติยาพมจริยานุคายา ดานันจเวทนาปฏิหังกเมนวัจเวทนานาอุปติสาม
เวทนังนาอุปาเดสามิยาตาราจะเมภาวิสติอนาวัสตายาภาสุวิหารจาติ
ิ จะเมภวิสติอนาวัฏตายาภาสุวิหารโรจาติ
ปฏิสังฆโยนิโสเสนาสนังปฏิ
อิสังฆโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวาม
อามิยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาโอนัสสะปฏิฆาตายาดังสมากัสสวะดาดาบาสิริงสัพพะสัม
ิ เทวสิตัสสะปริกันตายาโอนัสสะปริกันตายา กัสวะตันตังปฏิริงสัมปสัมปัสสนังปริกันตายา
ปฏิฆาตายายาวะเทวะอุตุปาริสยาวิโนทนังปฏิสันลนารมทั
สยาวิโนทนังปฏิสัลลนารมทั
งปฏิสังฆโยนิโสกิรานะปัจจย
ง โยนิโส ปัจจยเวสัจปริคาปฏิเสวา
เวสสะ ตังปฏิเสวามิยาวะเทวะอุปนานังวยาปาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายังอาพยาปชา
อุปานานังวายาปานิกานังเวทนานังปริกันตายา พยาปัสสะปรมตยาต
ตายาติอันตมายังปฏิทานคานทโยพนามาเส
ิ
ยาเทวตาสันติวิหารวาสิเน
ยาเทวตาสันติวิหารวาสิเน
โท
ทุเปคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิ
เปคะเร เรตาหิงตาหิงตาธัมมทานเนนะภวันตุโมชิตาโสติงกรเดตาวิหารมันตเร
ง มาตาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงการุณเตตาวิหารมันตะเล
เทราจัมมชา
จามาชานาวากาจันทิขโวสารามิกาดานาปฏิอุปาสกา
สารามิกาคานาปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิส
เทสานิกามาจาอิสารังสาปานาพุทธาสุขิตาภวันตุเต
ราสาปานาภูตา ภวันตุเต จาราบูชาเยปิจาตสัมภวาสังเสดาจตาทโวอปาติกานิยานิกังธัมมวารังปฏิจเต
ชาราพุชาเยปิจาตาสัมภวาสังเสตจันตาอัตโวปปติกัง ปฏิจเต
สาเพ
สัพเพปิทุ
กโรโตสังขยังธาตุจิรังสัตตังธัมโมธัมมัทธลา สังโฆโหตุสมโควานันใจตายาจาอาเมรังคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วทิงสัมปปุณยามะธัมเมริยปเวทิเต ปาสันดาโหตุสัพเพปิปานิโนวลสาสเนสัมมาดารังบาเวชันโตกาเล วัสตุอาวะทิภาวายาสัตตานังสเมทังเนตุเมธานิมาตาปิตาจาราชังนิจังรังคันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโน
วาจังวะคันตุสัพพทา
อาหุงสหัสบะพิเนมิตาสาวุทันตังขีเมขรังอุทิตาโคราสสีนมารังทานันทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิมาลาทิเรงกมพิโยจิตสาปราเตงโครัมปนาลวะกมากมดาทยา ขันเตสุทานวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิเรงคชวรังอติมาทภูตังทาวากิจากรรมสเนียวสุธารุนันตังเมตัมบุเสกเวทินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอคิตาคากมติหาดาสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปันทัง
ปุริมารวันตัง
เอเทปิชังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกาตมุทารัง
อิวะกัม
พินิยาจินจายะทวนทวจนังชยังกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสา เตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทามิโรปิตมนังอติอัน ตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสามวตุเตชยมังคารานินันโทปนันดาปุชกังวิพุทังมเหเทงวุเตนะเทระปุชเกนะธรรมา โตอิโทปเทสวิธินาชิตวามุเนนโตตันเตชะสาภวตุเตชยมัง นิโทคาหเตนิบุจเคนะสุธาตหาตังพระมังวิสุทธิ ทานังญาณากเทนเวทินาจิตวามุเนนโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิโมตชยมังคารังอาตคาทายโยวาจโนทินาทิเนสระ มตันเตียหิตวานาเนกเวเวทานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคมายนโร โยมหาการุณิโกนาโทหิตายสาภปานินางปุเรตวาปารเมสาภาปะโตสัมโพธิโมต เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยาโม สักยานังนันเทวทโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุชย
มังคะเล
อปราสิตาปัลลังเกสิเสปดาวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตมโมทติสุนา หาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโทจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปเนติเตปทาขินาปทา นิกตวานราพันตเตปทาขิเน ชยาชนะกตาบุญาเชตวามาลังสวะ นางจตุสัจจาสพังระสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธังอัตเวสติ นายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมาตะเกเตมุเนสราสีเสปฏิ
ติโตไม
หังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหัตเย อนุโรโทสาเรปุตโตจะดาคิเนโกนันโยปิติภาคสมิงโมคันราโนเจ้า เกทาคิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกาสโปจะมหานา ภาสงวามโสตะเกเกสัตโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัม
โน
โสวิโตมุนิปงขวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวาทเนนิ
จังป
ติทาสิคุณากโรปุณโนอังคุริมาโรจอุปารินันทสี
วลี
เทราปัญจยเมชาตานราเตติรกามมเสสาสี
ติม
หาเทราวิจิตาสินาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโน
รสาชลันตา
ศีลเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทางขิเนเมตสุนกังดาจัก
อัง
ปาจตงอาสิวาเมอังคุริมารกังคันนมัวรปริตัญจะอันตานา
ติยสุน
ตกังอากาเสจตนังอาสิเสสา
การสัน
ทิตาชินานา นาวรสังยุตาสัตปาการรังกตาวาตปิตาดิฉันจาตาวาอิราชา
ตุปัน
ภวาเสสาวินยังยันตัวนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสามพุทธปัญ
จเร
ชินาปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตเรสัทธาปาเรนตุมังสาเปเต ปุริสาสภายเจวมันโตสุโกตวสุราโคชินา
นุภา
เวนะจิตุปาทโวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆา
นุภาเวนะจิตัน
ตรายโยสัทธรรมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัญชเรติเมตายภิกขเวเจโตวิโมต
ติยา
อาเสวิตายภาวิตายบาหุริกตายยานิกตายวาทุกต
าย
อนุจิตายปริจิตายสุสมาราธายเอกาทัสสานิสังสาปา
ติก
หากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิโมชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมโนสานัง
ปิโย
โหติอมโนสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสากิวา
วิสัง
วาสาทังวากรรมติตุวตังจิตตังสมาธิยาติมุขวันโนเวปัสเสนติอสัมมุนโหกา
ลัง
อโรติอุตริงอปฏิเวชันโตพระมโรโกปะโคโหติเมตายาภิก
เว
เจตองเวโมติยังอาเสวิตายาภาวิตายาบาหุริกตายายา ตายาวาดุกตายาอนุจิตายาปริจิตายาสุสมาราธายาอิเมเอกาทสา
นิสังสา
ปาติกังคาติธรรมโวจะภะคะวังอาตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภา
สิตัง
อภินันทุนติ